สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Fortune Ox นะหรือว่าวัวทองนำโชคนะครับนะก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆมาเพื่อนๆวันนี้เรามาดูกันอีกนะสำหรับเจ้าวัวทองนำโชคนะครับที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่โอ้โหสนุกแล้วก็ถนัดจริงๆนะครับนะอ่ะรับชมเพื่อความสนุกสนานนะเพื่อนๆนะมาครับผมจัดกันที่ เริ่มวันที่ 10 เลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะเราก็ชิวๆกันไปเลยนะเพื่อนๆอ่ะออโต้ไปครับผม30เริ่มหมุนไปเลยเพื่อน โดดหรือเปล่าโอ้โหไม่โดด ลุ้นไปด้วยกันเพื่อน ก่อนทองไป ถุงไป ลืมกดโทโบเอาเพื่อนอัดโทโบไป
666
คอนทองไหม
666
อยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้เพื่อนๆนะ แต่ว่าเกมที่ชอบจริงๆถนัดก็นี่ฮะเจอมาช่วงนี้ก็จะเจอวัวทองเยอะนะฮะ <laughs> ก็ FC วัวทองก็ค่อนข้างเยอะครับผมเรียบร้อย ไปกันต่อเพื่อน รูปแบบเกมมาค่อนข้างที่จะดีใช้ได้นะฮะ
666
ขอปรับนะเพื่อนนะ รับชมความสนุกนะครับออโต้10ครับผมไป โหคึกคักฮะ คึกคักเพื่อน คึกคักเพื่อน โอ้โหมาดูดิ กระจัดกระจายฮะ เรียบร้อยกระโดด กระโดดนี้มีหนาวหรือเปล่าเพื่อน สม โอ้โหเวนแท้ลูกเดียว น่าเสียดาย ลูกเดียวเอง ทางใครทางมันเพื่อนนะออโต้10ไปฮะออโต้10มาดี เรียบร้อยก้อนทอง โอ้โห เรียบร้อยก้อนทองโอ้โหกูนึกว่าหมอนทองแล้วเพื่อน <laughs> พี่บังนึกว่าหมอนทองฮะ
666
โอ้โหมาไวฮะ ดูการอัดของเราฮะ มันแน่นอนฮะ ขอไปที่30นะเพื่อน auto 10มาดีฮะ auto 10มาดีครับวันนี้ โอ้โหก้อนทอง ลงมาสวยงามเพื่อน รู้เรื่องเลยฮะวันนี้
666，太秀了，牛进百倍，
เกมไหลดีเพื่อน
666，牛财旺盛。
ให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะฮะ แต่ถ้า ถามว่าชอบเกมแนวไหน บอกเลยว่าตระกูลฟอร์จูนเนี่ยเป็นอะไรที่ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับนะ ย้อนไปฮะเรามีทุน ไปกันต่อ ขอ10ดีกว่า10มาดีนะเพื่อน10มาดีฮะ auto 10มาดีครับผมจัดไป ขออีกหนึ่ง auto ฮะ จบได้สวยแน่นอนนะวันนี้ เรียบร้อยครับส้ม โอ้โหวันนี้ เกมค่อนข้างที่จะดีฮะไหลดีมากฮะ โอ้โหดูดีเพื่อน ไม่ต้องพูดมากสำหรับวัวทองฮะใครสายฟอร์จูนวัวทองบอกเลยว่า สุดจัดฮะวันนี้ แต่ขึ้นอยู่ที่การปรับด้วยนะ กดมือไปเพื่อนกดมือไปเพื่อนลองดูมือมาไหม
666，
ไปดิเพื่อน
太秀了
ไปดิเพื่อน ส้มมา
666，
โอเคเอาขอปิดจ็อบ ปิดจ็อบ100นะเพื่อนนะ90 100ไปเลยกูมา10สุดท้าย ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ100สุดท้าย <laughs> ไม่มาก็ช่างแม่งนะฮะ
666
เอาดิ โอ้โหขออีกหนึ่งไม้เพื่อนขอแตะอีกนิดนึงนิดเดียว นี่ มาดิอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่องเพื่อนๆฮะ ไม่ต้องพูดมากฮะ คอเดียวกันแน่นอนฮะสำหรับสายฟอร์จูนวันนี้โอ้โหเรียบร้อยอีกแล้ว ยังมีแถมฮะปล่อยไหลฮะ ปล่อยไหลเพื่อน
太秀了！
เรียบร้อย เรียบร้อยติดปลายนวมเรียบร้อยโอ้โหวันนี้วัวทองฮะ สุดอีกแล้วเพื่อนๆนะบอกเลยใคร เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณด้วยนะฮะวันนี้บอกเลยวัวทองเนี่ยไหลลื่นเป็นปลาเลยเพื่อนเอ้ยปลาไม่มีเกล็ด <laughs> ไหลดีจริงๆฮะโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะครับน่าอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่แนะนำไม่เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์บอกเลยว่าหัววันนี้ สุดๆไปเลยเพื่อนๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย